สามสอง
อุ้ย <laughs> เริ่มเลยละกันเริ่มเลยละกันน้องหมาเห่าอยู่ สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ที่บ้านกันบ้างหลังจากที่เราก็ไปตะเวนกินถ่ายร้านต่างๆกันมาอย่างยาวนานนะคะก็พิเศษหน่อยว่าเราก็จัดบ้านน่ารักน่ารักนะคะก็มีต้นคริสต์มาสมีเปียโนก็ปีนี้ยอมรับว่าเป็นปีที่ก็ยากลำบากสำหรับทุกคนนะคะรวมถึงตัวเพชรด้วยคลิปนี้นะเราก็จะมาสรุปร้านที่เราชอบในปี สองพันยี่สิบ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะหมายเหตุก็คืออันนี้มันเป็นความชอบของเพชรคนเดียวนะคะในนี้นะคะก็จะเป็นฉลากประเภทของอาหารต่างๆที่เพชรแล้วก็ไกด์อายน้องๆทุกคนเนี่ยได้ list รวมกันไว้ ก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไปโดนด้วยนะคะปรึงปรึงปรึง นี่ อาหารไทยอาหารไทยอาหารไทยถ้าถามว่าเพชรชอบกินอาหารประเภทไหนที่สุดอะยังไงต้องอาหารไทยแน่นอนโอเคอาหารไทยนะทุกคนเราขอมอบให้กับร้านนี้เลยดีกว่าบ้านพี่เล็กค่ะทุกคน ตบมือเองเราขอเสียงเอฟเฟกต์ตบมือได้นะเย้ บ้านพี่เล็กก็เป็นร้านอาหารไทยที่บรรยากาศเหมือนไปกินข้าวที่บ้านเลยค่ะเมนูที่ไม่ควรพลาดนะคะก็จะมีไข่ข้น ของพี่เล็กอ่ะจะบอกว่าพยายามจะลองทำกินเองที่บ้านอ่ะคือทำยังไงมันก็ทำไม่เหมือนนะคือมันอร่อยมากแล้วก็หมูสับปลาเค็มของร้านนี้นะคะเขาจะเสิร์ฟมาเป็นแผ่นใหญ่ๆไม่เหมือนร้านอื่นเลยแกงเขียวหวานแห้งก็อร่อยชอบหลายเมนูเลยคือเป็นร้านประจำครอบครัวเพชรเลยอยู่ที่เฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยเก้านะคะก็ไปลองชิมกันได้ค่ะประเภทต่อไปอ๋อ กระเพรา โอ้จริงๆปีนี้กินกระเพรา หลายร้านเหมือนกันนะเนี่ยกะเพราอ่ะบอกว่าบอกเลยว่าเป็นอาหารจานโปรดของเพชรอ่ะเพชรสามารถกินได้ทุกวันในเรื่องของร้านอาหารที่ทำกะเพราได้ถูกใจเพชรที่สุดนั้น ขอมอบให้ กะเพราตาแป๊ะแล้วกันค่ะพี่แปะนั่นเองก็คือเพชรรู้สึกว่าเป็นกะเพราที่ มันเข้าถึงง่ายอ่ะแล้วเพชรไม่ชอบกะเพราที่มีผักอื่นมาปนพี่แป๊ะเขาก็จะใช้มีแต่ใบกะเพราแล้วก็เขาใช้พริกทั้งหมดห้าชนิดอ่ะมารวมกันนะคะในกะเพราหนึ่งจานข้าวของเขานะมันดีมากทุกคนว่ามันหุงสวยทุกเม็ดเมนูที่ชอบอ่ะก็คือเป็นเมนูเด็กอ้วนกะเพราหมูกรอบของเขานะคือหั่นมาชิ้นแบบประมาณนิ้วโป้งอ่ะแต่มันคือแบบหนังคือมันกรอบมากแล้วเนื้อมันก็ฉ่ำนุ่มจุยซี่มากเข้ากับซอสกะเพราได้อย่างดีทุกคนเขาก็มีเมนูแบบกะเพราแปลกๆเช่นกะเพราไข่กรุ๊ปกะเพรามาม่าไปเอาเนื้อเนื้อไดเอทมาทำกะเพราด้วยคือในร้านคิดดูว่าร้านกะเพราเล็กๆมันมีตู้ไดเอทอยู่อะโคตรเจ๋งอะถ้าใครสนใจกะเพราตาแป๊ะนะคะก็ไปลองชิมกันได้นะคะอยู่ที่อโศกค่ะ Chef's Table โห chef's Table ปีนี้กินเยอะมาก ขอมอบให้กับร้านที่เพิ่งไปกินมา เร็วๆนี้เลยก็คือ The Table by Chef Pam นะคะ เป็น omakase เนื้อที่ราคา เก้าพัน บาท แต่จะบอกว่ามันเป็นรสชาติที่หาที่ไหนไม่ได้จริงๆ คือเขาคิดมาแล้วแล้วรสชาติคือมันไม่เหมือนที่ไหนเลย มันมันเป็นการเรียงคอร์สที่ดีมากจริงๆ คือเพชรประทับใจทุกจานทุกคำเลย และที่เด็ดไม่แพ้ไปกว่าเนื้อ ก็คือขนมปังที่เขาทำเองอะทุกอย่างคือ in house ขนมปังเขาคือดีมากจ้ะ ประทับใจ ประทับใจแม้กระทั่งผักอะเออเนี่ยมันก็เป็นพูดไม่จบสักทีร้านเนี้ยเพราะมันประทับใจทุกอย่างเลยจริงๆ ก็คือถ้าใครสนใจก็ ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ The Table by Chef Pam ได้นะคะ มาประเภทต่อไป ประเภทต่อไป ไอศครีม คือไปที่ไหนอะเราต้องกินไอศครีมทุกที่จริงๆทุกคน ไม่เสียเวลาบอกเลยก็คือรินทาโร่ทุกคน ร้านที่เราเพิ่งไปถ่าย vlog ที่พระโขนงมานะคะ ร้านนี้เป็น Japanese Gelato ที่เพชรชอบกินมากทุกคน คือที่เนี่ยเขาอะจะทำโคนเองสดๆนะคะวาฟเฟิลก็จะมี สองรสที่เป็นเมเปิลกับช็อกโกแลต รสชาติที่ชอบมากๆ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 ก็คือกามองแบร์ชีสทุกคน คือเราไปทุกครั้งก็กินทุกครั้งนะล่าสุดทุกคนนมสตรอเบอรี่คุยดีมากมากมากที่ W District พระโขนงนะคะ ประเภทต่อไป อะไรอ่ะ มัทฉะเห็นปะ ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ชอบมาก ไม่เสียเวลาเลย ชอบที่สุดตอนนี้ก็คือ เอ็ม พี ซี เอช นะคะ เป็นร้านที่ชื่อว่ามัทฉะ Contemporary Bar ร้านนี้ก็คือจะเสิร์ฟทุกอย่างที่เป็นมัทฉะ โดยที่เขาเน้นในเรื่องของสายพันธุ์แล้วก็รสชาตินะคะ คือเมนูเนี่ยมีเป็นสิบ สิบแก้วเลย แล้วก็มีไล่ระดับความเข้มของมัทฉะ แพ้เครื่องดื่มเลยก็คือของหวานของเขานะคะ เพชรชอบมัทฉะกับโฮจิชะพานาคอตต้ามาก ชีสเค้กก็ดี omakase ร้านที่ชอบที่สุดนะคะ omakase ในปีนี้ชื่อว่ายูเมะ omakase นะคะ ร้านนี้เป็น omakase น้องใหม่อยู่ที่ปาร์คเลนเอกมัย คือเรารู้สึกว่าราคาคอร์สที่เนี่ยมันจะมี สี่พันห้าร้อย บวกบวกกับ หกพัน บวกบวก คุณภาพที่ได้อะมันคือค่อนข้างเกินราคามากว่ามันเป็น omakase ที่ทำให้เราแบบตาลุกวาวได้ พี่เนเจ้าของร้านคือเขา ค่อนข้าง friendly แล้วก็เป็นกันเอง มันเป็นการกิน omakase ที่รู้สึกว่าแบบผ่อนคลายอะเฮฮาได้เต็มที่เลย ต่อไปต่อไป นี่เลย dessert หรือว่าขนมหวานนะ เฮ้ยคิดออกเลย เพิ่งไปถ่ายคลิปมาทุกคน อันนี้ไปดูคลิปของเพจได้เลยนะคะ ร้าน Easy นั่นเอง เป็นขนมหวานสไตล์ฝรั่งเศสที่มันไม่เหมือนที่ไหนจริงๆ คือมันเหมือนแบบของเล่นน่ะ มันไม่เหมือนขนมอ่ะ เป็นขนมที่อร่อยมาก ปีนี้ไปกินมาสองรอบประทับใจทุกจานเลย ไปดูในคลิปได้นะคะ มา ปึ๊ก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  อะไรอ่ะ Noodle หรือว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวจะบอกว่าประเภทก๋วยเตี๋ยวที่ชอบอาจจะต้องขอเทใจไปให้แบบพวกก๋วยเตี๋ยวหมูบางคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูมากเลยทุกคนร้านโปรดของเพชรนะก็คือร้านแซวตรงสุขุมวิทสี่สิบเก้านั่นเองเมนูที่ชอบก็คือจะมีกินอยู่แค่สองอย่างก็คือใหญ่น้ำหมูล้วนกับบะหมี่แห้งแบนหมูล้วนกินแค่นี้ทุกคนเราชอบหมูสับเขามากอ่ะมันแบบ มันนุ่มมันอร่อยและน้ำซุปเขาอะรู้สึกว่าอร่อยมากเลยคือเรากินร้านนี้ที่ไรคือเราแทบไม่ปรุงเลยกินมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะร้านนี้ต่อมา เนื้อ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 เมื่อกี้พูดเชฟทำไปใน chef's table ไปแล้วงั้นให้ร้านโปรดของเพชรอีกร้านแล้วกันมหาศาลนั่นเองทุกคนมหาศาลเคยถ่ายคลิปแล้วนะคะก็ไปดูคลิปกันได้มหาศาลเป็นร้านเนื้อไทยที่เพชรรู้สึกว่าราคาคุณภาพรสชาติทุกอย่างคือมันไปในทางเดียวกันมากแล้วก็จองยากมากๆด้วยมากๆมากๆมากๆก็ตอนนี้เขาให้จองผ่านเว็บไซต์ได้นะคะเมนูที่ชอบก็คือลิ้นแล้วก็เนื้อข้าวหน้าเนื้อพิคันย่านะคะเนี่ยเพชรชอบมากเลยไข่ดองก็ดีมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเมนูที่ ไม่เรียกว่าเมนูลับเป็นเมนูที่ทุกคนชอบมองข้ามก็คือซี่โครงหมูทอดน้ำปลากับสลัดส้มยูสุนะสองเมนูนี้คือดีมากดีไม่แพ้เนื้อเลย นะต่อไปก็คืออาหารญี่ปุ่น ร้านอะที่ชอบ momo paradise ชอบมากอะสุกี้ชาบูร้านนี้คือเพชรว่า เออน้ำซุปเขาอะอร่อยมากแล้วก็เนื้อคือคุณภาพดีในราคาหลักร้อยอะไอติมก็อร่อยด้วยทุกคน momo paradise ไม่ต้องพูดเยอะเชื่อว่าเป็นขวัญใจของเพื่อนๆหลายๆคนแน่นอนใครชอบ momo paradise คอมเมนต์บอกได้นะคะอาหารตามสั่ง เป็นคนชอบกินอาหารตามสั่งมากเลยโดยเฉพาะแบบอ่ะต้มยำกะเพราหมูกระเทียมอะไรแบบเนี้ยชอบที่สุดก็ยังคงเป็นครัวลูกอินเหมือนเดิมเป็นร้านอาหารตามสั่งที่อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะอยู่ในหลังสอนอทองหล่อร้านนี้เขาทำหมูกรอบเองด้วยต้มยำก็อร่อยมีอะไรอร่อยอีกนะไกด์
ปลากะพงปลาดุก
ปลากระพงปลาดุกผัดพริกแกงเต้าหู้กุ้ง
ได้หมด
ผัดพริกแกงกุ้งเต้าหู้เออที่เนี่ยเขาทำเต้าหู้ไข่แบบดีอ่ะคือเขาหั่นเต้าหู้ไข่แบบชิ้นพอดีคำทุกคนแล้วคือเขาทอด ให้มันกรอบเบาๆก่อนนะคะคือมันกรอบนอกนุ่มในพูดแล้วก็หิวมากเลยตอนนี้ สองอันสุดท้ายนะคะประเภทสองอันสุดท้ายต่อไปแอบเพจเราจะขาดเรื่องนี้ไปได้ไงอาหารเกาหลี ปีนี้นะนับว่าเป็นปีที่กินอาหารเกาหลีเยอะที่สุดในชีวิตเราก็ว่าได้แต่ต้องขอยกขึ้นมาสองร้านละกันก็คือร้านแรกก็คือบองก้านะคะเป็นร้านอาหารเกาหลีอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบเก้าร้านนี้เมนูเด็ดของเขาก็คือเนื้อสามชั้นซึ่งมันไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็เนื้อหมักก็ดีหมูสามชั้นก็อร่อยบรรยากาศร้านนี้ก็ดีแล้วที่สำคัญคือผักเขาสดมากๆแล้วก็อีกร้านที่อยากให้มากๆเลยก็คือจากึมซองอันนี้ก็คือเป็นจาจังเมียนนะคะกินมาหลายร้านอะแต่ร้านยังไงก็ต้องให้ร้านนี้มันไม่ได้อร่อยแค่จาจังนะทุกคนคือแบบพวกหมูเปรี้ยวหวานหรือเมนูอื่นๆอะเราประทับใจหมดเลยมาถึงประเภทสุดท้ายกันแล้วนะคะ อิตาเลียน อาหารอิตาเลียน ปีนี้ก็เป็นปีที่โหลด carb เยอะมาก คือแป้งเข้าร่างกายหนักมากนะทุกคน คือเอวนี่คือเพิ่มขึ้นมาเป็นนิ้วเลย อิตาเลียนที่ที่ประทับใจนะ ยากที่สุดในโลกสามโลก ก็คือ Pasta Apartment นะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่รับแค่วันละหนึ่งโต๊ะเท่านั้น โดยที่ตอนเกิดจากการที่ว่าเจ้าของร้านน่ะก็คือประสบปัญหาเรื่องโควิดเขาก็เลยต้องออกจากงาน ก็เลยมารวมกลุ่มกับเพื่อน เปิดร้านนี้ขึ้นมาก็คือทำที่ห้องเล็กๆในแฟลตอะให้แบบไว้มันเป็นเหมือนเราไปเที่ยวอิตาลีนะคะ แล้วก็ทำอาหารออกมานี้ก็คือเป็นเมนูเป็นคอร์สที่เราต้องเลือกอร่อยทุกจาน อร่อยแม้กระทั่งซอสเส้นก็ดีทีรามิสุคือที่สุด แล้วก็ได้ข่าวว่าเขากำลังจะย้ายร้านไปที่ใหม่แล้วนะทุกคน เดี๋ยวยังไงก็ติดตามที่เพจเขาได้เลย ดีงามก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ หมดแล้วหมดแล้วโหรู้สึกพูดจนเมื่อยปากเลยอะทุกคน เพราะว่านี่เป็นการพูดโซโล่ไม่หยุดเลย ไม่รู้กี่นาที <laughs> ร้านอะไรเกาหลีค่ะร้านอะไรอ่าโอเคไอบอกว่าเกาหลีไม่พูดชอนมันได้ยังไง โอเคโอเค ชอนมันก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ชอบนะคะ อยู่ที่บรรทัดทองร้านนี้ก็จะเป็นออกแนวเต็นท์เกาหลีเหมือนยกฮงแดมาอยู่ที่สยามเลย เมนูที่อร่อยนะ ที่เราชอบมาก ทุกเมนูเว้ยพูดจริงๆอะจูกุมินะคะ อร่อยมากแล้วข้าวผัดที่เขาเอาไปผัดที่มันเป็นข้าวผัดติดกระทะ แล้วก็โรยไข่กุ้งอ่ะอันนี้คือเขาทำมาแบบมันแบบกรอบกำลังดีอร่อยมาก แล้วก็ไว้มันได้ราคาดีมากเหมาะกับการไปกับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะร้านนี้ ก็เสียงไม่มี อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าขอบคุณมากเลยที่ติดตามไปโดนมาตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe มาให้นะคะ ปีนี้ก็คือกินเยอะมากจริงๆ ปีหน้าก็คงกินเยอะเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็อยากจะเพิ่มเติมแบบใน part อื่นๆ เพิ่มเติมมากขึ้น เดี๋ยวคงมีคอนเทนต์แนวใหม่ๆออกมานะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมได้เลยว่าคอนเทนต์แนวใหม่ๆของเราอ่ะจะมีอะไรบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไปโดนด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ TikTok เราอ่ะหกแสนแล้วนะทุกคน กลัวกลัวเฮ้ยเฮ้ยตกใจคือคิดว่าเฮ้ยไกล
เฮ้ยมันไม่ใช่ผูเว้ยมันเป็นสปริง
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าว
โถเอ้ย
คือเพชรอะมันรู้สึกว่าไกลจะทำอะไรสักอย่างเมื่อกี้ตรงเนี้ยเราก็เลยรู้สึกอะไรอะอะไรอะก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ Happy New Year ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายอ้ายทำอะไรฉัน เสร็จแล้วเราก็ต้องกวาดเองเนี่ยแหละ <laughs> บาย
ครับ